สวัสดีจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า วันนี้อยากกินร้อนๆ ซดร้อนๆ คือสิมีแฮงท้อง คือสิอุ่นท้องนะจ้า คำว่าอุ่นท้องของพี่น้องเข้าใจว่าจั่งใดจ้า คำว่าอุ่นท้องก็คือสบายท้อง อิ่มสบายท้องเนาะ แม่นบ่ภาษาอีสานบ้านเราสิว่า อุ่นท้องคืออิ่มสบายท้องก่อนนอนเนาะจ้าเนาะ หิวข้าว หิวข้าวหลายแต่กินก๋วยเตี๋ยว เป็นคือกันบ่จ้า หิวข้าวแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยว พี่น้องคิดคือกันบ่จ้า อยากกินหยังให้กินโลด กินตอนที่เรายังกินแซ่บอยู่อะ เป็นคนมักกินจ้า เลยมักออกกำลังกายนำ เป็นคนมักกิน มักออกกำลังกาย เพราะว่าอยากกินแล้วบ่อ้วน อยากกินแล้วหุ่นดีคือเก่า ถึงได้ขยันออกกำลังกายจ้า มักออกกำลังกาย มักกิน มันก็ต้อง balance กันเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้มันได้คือ คันเรายังกินอยู่เราก็ต้องออกกำลังกาย คิดแบบนี้จ้า เป็นความคิดของส่วนตัวของตัวเองเลยว่า ถ้าเรามักกินเราก็ต้องมักออกกำลังกาย กินเท่าไหร่ burn ออกเท่านั้นเนาะ คำไอ้กินออกกินน้อยกินหลายเราก็ต้องออกกำลังกายทุกมื้อเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะก็สิได้ และอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าการออกกำลังกาย กินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย กินหยังก็หวานลงจ่วยๆแหม เหมือนกับว่าเราใช้พลังงานในการออกกำลังกายแล้วก็มา มากิน ใช้พลังงานในการกินจั่งซี้แหม กินแซ่บ กินอันใดก็แซ่บก็นัว <laughs> อันน่านี่น่าจะเป็นไอ้ส่วนตัวเด้อพี่น้อง บางคนอาจสิบ่เป็นจ้ะ นี่อาจสิเป็นความไอ้แซ่บส่วนตัวก็ได้เนาะ มักกินมักออกกำลังกาย กินให้แซ่บนอนให้หลับ นี่คือความสุขของ อ่า คนเราแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินอิ่มนอนหลับ กินแซ่บนอนสบาย ออกกำลังกายแล้วก็ร่างกายแข็งแรงกัน มันก็คือความสุขเนาะ กินจั่งใดจั่งบ่อ้วนก็กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีสูตรใดที่ดีกว่ากินแล้วออกกำลังกาย เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเรากินแล้วเราต้องออกกำลังกายประมาณไหน เรากินอิหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะ นี่ล่ะสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดมาได้ประมาณสามปีแล้ว มันเฮ็ดให้เราแบบ แข็งแรงแล้วก็กินหยังก็แซ่บ แล้วกินหยังเราก็รู้ว่ากินแบบใดค่อยสิบ่อ้วน กินแล้วเราต้องออกกำลังกายแบบใดพี่น้องเนาะ แซ่บ กินอิ่มนอนหลับ สบายท้อง มักกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้จ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนอนมันสิ ไอ้ มันสิอุ่นท้องมีแรงท้อง ลางเทื่อเนาะ เรากินก่อนนอนกินหยังก่อนนอนอุ่นอุ่น ลางเทื่อก็สิกินพวกน้ำเต้าหู้จั่งซี้จ้า ถ้าหิวหลายหลายค่อยกินเป็นพวกกับข้าว กินครบสามมื้อทุก ไอ้ สามเวลาคือกันจ้า บ่อด แต่เป็นคนมักออกกำลังกายพี่น้อง แซ่บจ้ามื้อนี้ สิบ่เป็นคนมัก อั่น กินก๋วยเตี๋ยวแล้วสิบ่ปรุงรสชาติเด้อจ้า กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่ปรุงรสชาติ แต่เจ้านี้คือโอเค รสชาติโอเค เพราะว่ากินประจำ เลิกงานแล้วสิกิน ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อ ซื้อเจ้านี้กินประจำ บ่ต้องปรุงบ่ต้องเติมอิหยังเลยจ้า รสชาติโอเคแล้ว สิเป็นคนมัก ไอ้ บ่กินรสจัดเนาะจ้า กินรสจืดจืด เพราะว่าเป็น มีโรคประจำตัวคือโรคกระเพาะ ก็ต้องระวังเรื่องนี้คือกันจ้า กินรสจืดไว้ดีที่สุดพี่น้อง เพื่อสุขภาพของเรา แต่ก็คือกินรสชาติที่เรามักนั่นแหละจ้า บางเทื่อเรา ไอ้ เอ่อ กินแบบพวกนั้นหลาย คลีนหลาย อิหยังหลาย มันก็บ่แซ่บ มันก็เฮ็ดให้บ่มีรสชาติ ก็เลยเลือกการที่ว่ากินแบบนี้แหละ แล้วก็ขยันออกกำลังกายเอาจ้า เราก็เลือกทางใดทางหนึ่งเนาะ เรามัก เลือกรสชาติที่เรามักที่เราชอบกินเนาะจ้า